กำไรเงินเนี่ยส่วนหนึ่ง แต่กำไรที่เห็นว่าลูกค้ามีความสุขเนี่ยเป็นอะไรที่ประเมินค่าไม่ได้ และที่แม่งแปลกคือ เงินต้นแค่สองแสนเอง
เฮ้ยลูกค้าแม่งเป็นหนี้แค่นี้แม่งจะโดนยึดบ้านได้ไงวะ สวัสดีครับผมก๊อฟคนขายบ้านครับ
ครับสวัสดีครับน็อตไทยซีโลนครับ
คลิปนี้จะมาพูดถึงภารกิจทวงบ้านคืน
อืม
ที่เราเพิ่งไปทำมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกัน
อืม เคสนี้น่าสนใจเคสนี้น่าสนใจ
ต้องบอกว่าต้องบอกว่าเคสนี้แบบตอนแรกลูกค้าปรึกษามาปรึกษามาเรื่องอ่า กำลังจะ ขอจะเข้ามาจำนองขายฝากกับเราแล้วก็ลูกค้ากำลังโดนยึดบ้านแบบคือ เป็นคดีแล้วฟ้องแล้วแล้วก็กำลังบังคับขาย
อืมอืม
บังคับขายแบบอีกอาทิตย์นึงอ่ะอีกอาทิตย์นึงขายแล้วอ่ะคือแบบโอ้โหตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดว่าเมื่อวันที่สิบสองนะ
เออ อืม
แล้วเรารับเรื่องมาประมาณที่หกที่เจ็ด
ใช่
โอ้ยแล้วแบบเอาแล้วใจเต้นแล้วจะทำอะไรกันทันไหมนู่นนี่นั่น
เคสนี้ต้องบอกว่า เรา ขนลุกเลยตอนรับเคสมาครั้งแรก เรารับงานต่อจากก๊อฟมาแล้วก็ follow ต่อเลยปรากฏโทรไปที่ตัวสำนักงานของ leasing เขาบอกว่าอ้าวน้องเคสเนี่ยจะจะประมูลแล้วนี่วันที่สิบสอง แม่งเรามีเวลาเจ็ดวันเว้ย
อ่า
เราคิดจะโหเจ็ดวันจะบังคับจะประมูลแล้วเราจะทำอะไรได้
ลูกค้าเป็นทาวน์เฮาส์
อืม
เป็นทาวน์เฮาส์ตรงไอ้แถวแถวหนองแขมใช่ปะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เป็น ตอนนั้นไปติดติดเท่าไหร่อะที่โดนที่โดนที่ลูกค้าจะโดนประมูลประมูลขายลูกค้าติดหนี้ประมาณเท่าไหร่
เราไปตามเรื่องมา ลูกค้าติดหนี้อยู่แค่สองแสนสองเองและที่แม่งแปลกคือ เงินต้นแค่สองแสนเอง
เฮ้ยลูกค้าแม่งเป็นหนี้แค่นี้แม่งจะโดนยึดบ้านได้ไงวะ
คือต้องบอกว่า เคสเนี่ย เอ้ยอย่าบอกว่าเคสนี้เราบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่เลยเวลาที่เจอเบี้ยปรับเจอค่าดำเนินการค่าติดตามแล้วเนี่ยลูกค้ามักจะรับไม่ได้
อืม
แล้วก็จะหายตัวไป ทีนี้ทาง leasing ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ฟ้องเลย
อ๋อ
อืม
เจ็ดวันทำการที่ที่ก่อนที่ลูกค้าจะโดนยึดบ้าน
อืม
เราไปทำอะไรกันบ้างว่าเล่านี้ภารกิจทวงบ้านคืนของเราเนี่ย
ก่อนที่จะไปถึงภารกิจเนี่ยต้องเล่าว่า แต่ละเคสเนี่ยต่อให้มันเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าแต่ละธนาคารแต่ละที่เนี่ยมันมี
ระเบียบการ
ระเบียบการแตกต่างกันไป พอมีเวลาแค่เจ็ดวันเนี่ยเชื่อไหมว่าเรา เราอยู่กับที่ไม่ได้อะเราต้องวิ่งหาลูกค้าเพราะเวลามันกระชั้นชิดมาก ต้องเคลียร์ปิดแต่ละที่ให้จบ
อืมคือลูกค้ามีหนี้มากกว่าหนึ่งที่ด้วย
มากกว่าหนึ่งที่ด้วย
อุ้ยแม่งสุด
เราก็วิ่งไล่ปิดกับธนาคาร ปิดกับทาง leasing
เอาเงินให้ก่อน เอาเงินให้ก่อน
ต้องออกเงินให้ก่อน ออกเงินให้ก่อน
เพื่อไปปิดก่อนใช่ไหมที่
อืมเราต้องปิดเคส เราต้องปิดตัวนี้ให้ลูกค้าก่อน เพื่อจะให้ธนาคารกับ leasing เนี่ย ออกใบยกเลิกการ
ฟ้อง
ฟ้องออกมา
แล้วเราก็เอาใบไปที่กรมบังคับคดี
ถูกต้อง เราก็ต้องไปที่กรมบังคับคดีไปเพิกถอนการบังคับจำนอง
วันนั้นวันที่เท่าไหร่
สิบเอ็ดโอย
สิบเอ็ดเลยเหรอ
เออ
คือแม่งฟ้องสิบสอง
ไม่บอกมันจะมันจะประมูลสิบสองเออ
เราไปสิบเอ็ดเราประมูลสิบสองเราไปแม่งวันที่สิบเอ็ดเลย
ไปสิบเอ็ดเลย
เกือบเกือบไม่รอดเลยนะ
โอ้โหเฝ้าเช้ายันบ่าย
ใช่ งานงานนี้แบบว่ากำไรเห็นเห็น
กำไรเห็นเห็น
<laughs>
กำไรเงินเนี่ยส่วนหนึ่ง แต่กำไรที่เห็นว่าลูกค้ามีความสุขเนี่ยเป็นอะไรที่ประเมินค่าไม่ได้ ก็เคยเจอไหมว่าว่าเราไปช่วยบางเคสแล้วเขาแบบ
ใช่
ยกมือไหว้เราอะขอบคุณเราทั้งที่เราเด็กกว่า
เออแม่งแบบ
เออมันเออมันปิติจริงปิติ
เราแม่งแบบ ใช่
ใช่
เราก็ก้มลงกราบเขาคืน
ก็
<laughs> สูงไม่ได้เราต้องเขาไหว้แล้วเราเราคุกเข่ากราบคืน
เออกราบเลยกราบเลยเออ เออ
อ่า
ก็สรุปของเคสเนี่ยไม่ว่ามูลหนี้จะเท่าไหร่เนี่ยนะลูกค้าเนี่ยจะต้องติดตามปัญหาที่เกิดขึ้น และสำคัญที่สุดเนี่ยอย่าหาย
อย่าหายไป
อย่าหาย
ปัญหาทุกปัญหามีทางออก แต่การที่คุณจะออกจากปัญหาได้คุณต้องกล้าเผชิญหน้ากับปัญหาเสียก่อน แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างในงานธุรกรรมจำนองขายฝากหรือทางออกจากปัญหาต่างๆของผู้คนที่เข้ามาในธุรกรรมจำนองขายฝาก อย่าลืมติดตามสตอรี่ก๊อฟกับน็อตได้ที่เพจ
ไทย Easy Loan
เพจคนขายบ้านและช่อง YouTube ของคนขายบ้านสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟคนขายบ้าน
Not Thai Easy Loan
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ